ร้อยธรรมคำสอน หลักธรรมเพื่อจรรโลงจิตใจโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
เรื่องพาพระมหาเปรียญมาจับผิดหลวงปู่มั่น ครูบาอาจารย์เล่าว่า ท่านเจ้าประคุณสมเด็จยังไม่เลิกทิฏฐิที่จะเอาชนะพระกรรมฐานให้ได้ ในคราวงานผูกพันธสีมาพระอุโบสถ วัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานี ท่านเจ้าประคุณสมเด็จท่านไปเป็นประธานในงานนี้ หลวงปู่มั่นก็ได้รับนิมนต์ไปในงานนี้ด้วยพอตกเย็นท่านเจ้าประคุณสมเด็จก็พาพระมหาเปรียญจากกรุงเทพ สองถึงสาม รูปไปสนทนาธรรมกับหลวงปู่มั่น ทราบกันดีว่าในครั้งนั้นต้องการจะให้พระเปรียญที่ยังแก่เรียนนั้นไปไล่ต้อนให้หลวงปู่มั่นจนมุมให้จงได้ พระมหาเปรียญเหล่านั้นไม่มีใครกราบหลวงปู่มั่นตามธรรมเนียมที่ปฏิบัติกัน คงจะถือว่าพวกท่านเป็นพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จหรือถือตัวว่าเป็นมหาเปรียญผู้แตกฉานในพระไตรปิฎก ส่วนพระป่าที่เอาแต่นั่งหลับตา ไม่น่าจะรู้ธรรมะได้แตกฉานลึกซึ้งเท่า เบื้องแรกมีการสนทนาไต่ถามทุกสุข ทำความคุ้นเคยกันพอสมควรแล้ว พระมหากลุ่มนั้นก็ตั้งปัญหาถามหลวงปู่มั่นว่า ในฐานะที่ท่านมีความชำนาญในสมาธิภาวนา จึงอยากจะถามท่านเกี่ยวกับเรื่องของกสิณว่าท่านใช้วิธีเพ่งกสิณอย่างไร เช่น การเพ่งดิน น้ำ ลม ไฟ หรือสีเหลือง แดง ขาว พวกนั้นมันเป็นอย่างไร ท่านใช้เพ่งอย่างไร ขอให้อธิบายด้วย ตั้งคำถามเหมือนกับข้อสอบ พระมหากลุ่มนั้นหวังจะให้หลวงปู่มั่น ท่านตกหลุมพรางจะได้เป็นหลักฐานกล่าวได้ว่าหลวงปู่มั่นและศิษย์ประพฤติปฏิบัติตนนอกรีดนอกรอยของพระพุทธศาสนาฝ่ายหลวงปู่มั่นท่านไม่รอคิดหาคำตอบท่านตอบทันทีว่า อ๋อ นั่นก็กสิณเหมือนกันที่เพ่งภายนอกนั้น แต่มันเป็นกสิณของพวกฤาษีชีไพร ส่วนกสิณของพระพุทธเจ้านั้น ท่านให้เพ่งน้อมเข้ามาในกายตน เช่น เพ่งไฟ ก็ไฟธาตุในตน เพ่งน้ำก็น้ำเลือด น้ำดี น้ำหนอง น้ำเสลด เพ่งดินก็ดูผม ขน เล็บ ฟันเพ่งลมก็ลมหายใจเข้าออก ลมระบายออกทางทวาร ลมวิ่งไปในกระเพาะ ลมตีขึ้นเบื้องสูง ลมตีลงเบื้องต่ำ ส่วนการเพ่งดินนั้น ก็เพ่งในร่างกายของเรานี่เอง สีแดงก็เลือด สีเหลืองก็หนอง สีขาวก็กระดูก สีเขียวก็น้ำดี เพ่งให้เป็นธาตุปฏิกูล ความเปื่อยเน่า ความเป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวของเรา หรือเขา นี่คือกสิณของพระพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลส สำหรับผู้ไปเพ่งอย่างอื่นที่อยู่นอกตัวนั้น ยังเพ่งไม่ถูกแน่นอน เมื่อได้ฟังคำตอบของหลวงปู่มั่นเช่นนั้น พระมหาปรริญญาผู้ถามถึงกับ ตะลึงงัน เพราะไม่คิดว่าจะพลิกผันได้เช่นนี้ แถมยังเป็นสุดยอดของคำถามคำตอบ ซึ่งอ่านในตำราจนจบก็ไม่สามารถหาได้ ทุกองค์ยอมจำนนไม่มีใครกล้าถามต่อไปอีก
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ ทั้งปวง